ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ ผม bhumsmart ครับผม คือเมื่อวานอ่ะผมอยากจะทำ reaction มากที่เป็น document film ของนวพลครับ เป็นสารคดีเกี่ยวกับ บี เอ็น เค ในด้านที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นดราม่าหรือว่าจะเป็นปัญหาต่างๆในวงครับ ผมได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะผมพยายามลืมนะว่ามันมีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาทำ react ทุย reaction อีกครั้งนะครับ Official Trailer ครับ แบบ online version มาเริ่มมาเลย
ตอนนี้เรามองวงเป็นยังไงบ้าง
ปัน ถอนหายใจนะ
อยากให้มี session หนึ่งที่นั่งคุยกันแบบจริง ๆ จังๆ แบบมีแค่เด็กไม่มีผู้ใหญ่
อืม
มีแค่ member กันเอง แล้วก็เคลียร์กันเลย
ยี่สิบหก
Action
สวัสดีค่ะ ชื่อวีออริค่ะ
น่าขนลุกเหมือนกัน โอ้ย
หนูยังไม่อยากร้องไห้ตั้งแต่แรกเลยอะ ก็คือเหมือนก็
อุ้ยถ้าหนูร้องไห้หนูจะมีซีนเปล่า
ร้องเลยร้องเลยมี airtime มี airtime
มี
หนูว่าคนร้องไห้มันต้องมี airtime แน่นอน
เมื่อกี้เนี่ย airtime
พูดไปหนูออกมันไม่ถึงสองนาที
ไม่ airtime ปูเป้เยอะสุด
มันเป็นเรื่องที่หนูไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
โอ้นี่แหละ
มีนะคะอย่างการเลือกงานใดๆก็ตาม คนก็จะมาเพ่งเล็งว่าคนไหนคือตัวท็อปของวง
โอ้โห
อันนี้คือ fact ค่ะ ความจริงเลยง่ายๆ
เอาจริงๆแล้วหนูไม่ได้สนใจว่าหนูจะดังหรือไม่ดัง
แคท
ทุกคนจะบอกว่าก็แข่งกับตัวเองไปสิคือมันเป็นเรื่องที่คนนอกไม่สามารถเข้าใจได้มันเป็นเรื่องที่แบบมันแข่งขันกันภายในของ member
แข่งขัน
ค่อนข้าง dark หน่อย
การแข่งขัน
มันก็ต้องมีการแบ่งชนชั้นอยู่แล้วอะอาจจะอยู่ที่โหลตลอดกาลก็ได้
ก็ไม่ยอม <laughs> ทำทุกอย่างให้คนเห็นว่าหนูสมควรจะไปอยู่ตรงนั้น
หนูสนุกอย่างเดียวเลยอะของหนูมองว่าเป็นปีที่พีคที่สุดในชีวิตของหนูแล้วล่ะ เอ๊ะ น้องคนนี้ใครนะ แล้วแบบชี้ไปทางเรา น้องคนนี้ใครนะ
เอาตรงๆความท้อมันไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจสำหรับหนูเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเอาดีว่าแกแกจะอยู่ในวงนี้รอดไหม
เราควรจะเก่งกว่านี้ หาตัวเองได้มากกว่านี้ด้วย คือเราควรจะแบบว่า
มันโหดมากเลยที่ที่ที่มันเป็นแบบนี้ ที่เหมือนเราฆ่าฟันเพื่อนกันเอง
Girls Don't Cry
เออ อันนี้อันนี้ที่เล่านี่แค่แบบว่า ยอดเขาน้ำแข็ง
มีกว่านี้อีกเหรอ
มีมีอยู่ข้างล่างนี้โหท่านจะแบบลง detail แต่เรื่องอ้ายคนจะแบบ เรื่องช็อกเลยขึ้นหน้าหนึ่งเลย
อืม
เครียดเนาะ
เหนื่อยแทนจริง
อ่าโอเคครับ มาพูดถึงประเด็นก่อนแป๊บนึง เอาเรื่องปันก่อน มีประเด็นที่น่าสนใจนะ เป็นประเด็นหลักก็คือปันครับ ไม่อยากให้มีผู้ใหญ่มาคอยแก้ไขปัญหาหรือว่าสถานการณ์ที่มันแย่ประมาณว่ามีดราม่าอะไรพวกนี้แบบในโซเชียลแบบกระหน่ำเข้ามาประมาณเดือนนี้ก็ประมาณสิบดราม่าได้นะ แบบไม่ว่าจะเป็นไข่มุกล้อเลียนไข่มุกใช่ไหมแก้มใหญ่ตาหวานก็มีดราม่าเรื่องน้ำหนักออนก็ถูกถาม แล้วก็โอ้โหแทบทุกคนเลยมั้งที่มีดราม่าเป็นของตัวเองนะครูแก้วก็เคยมีเคยมีที่ว่าตอนงานจับมือครูแก้วก็ไปว่าเด็ก แต่ว่าเขาก็แกล้งกันไปแกล้งมาแต่ว่าเด็กร้องไห้นะครับดราม่าเหล่านี้มันทำให้เป็นประเด็นในหนังเรื่องนี้แทบจะน่าจะเอามาพูดถึงอยู่นะ แต่ว่าส่วนเรื่องที่ปันพูดนั่นแหละก็อยากจะเกี่ยวกับแจนแจนที่ออกจากวงไปครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาของผู้ใหญ่ หรือว่าการดิวกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคนในวงไม่อยากให้แจนไป แต่ผู้ใหญ่ อยากให้แจนไปอย่างเงี้ย member ก็ไม่มีส่วนที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ได้อ่ะต่อไปก็คือเรื่อง character ของปูเป้เหมือนจะมีดราม่าอยู่ดราม่าหนึ่งที่แบบว่า character ของเขาไม่ใช่แบบนี้ครับ เมื่อก่อนเขาจะไม่ใช่ลักษณะของ boss ลักษณะแบบหน้านิ่ง แต่ว่าฮาได้ ซึ่งคนเขาเรียกว่าโอตะหวังที่เขาจะเป็น boss แต่ปูเป้เขาบอกไม่ใช่อย่างนั้นครับ อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจขอ อันนี้คืออยากยกตัวอย่างประเด็นของยกตัวอย่างแต่ละคนนะว่าจะเป็นว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนแคทผมไม่ค่อยเห็นเขาออกงานอีเวนต์อะไรเท่าไหร่ เรื่องความดังครับ เรื่องความดังก็มีแคทมีจิ๊บมีเปี่ยม ผมดูนะ ไม่ค่อยมี airtime เท่าไหร่สามคนนี้ส่วนคนหลังก็คือเปี่ยมกับจิ๊บอะเริ่มจะมี airtime ใน Victory BNK ครับ ซึ่งผมไปดูมาเขาก็จะให้ airtime พวกเนี้ยเยอะ แต่ว่าแคทยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นแบบออกงานอีเวนต์อะไรพวกนี้เท่าไหร่ ชนชั้นอีกทีหนึ่งชนชั้นก็คือการแข่งขันอีกทีหนึ่งโอ้โห มันเรียงร้อยเรื่องราวได้แบบ โอ้โหพี่พี่เตอร์ พี่เต๋อ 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 นวพลแบบว่าสุดยอดจริงๆ เรื่องการแบบเรียบเรียงนี่พวกเนี้ย เออลืมเรื่องสไตล์หนังสไตล์หนังพี่เต๋อนี่ เรื่องราวของ trailer ตั้งแต่แบบเงียบๆเลยนะ เปิดขึ้นมาแบบแรกๆ คือเสียงมันเงียบเลยครับ เงียบแบบ ผมคิดว่าลืมเปิดลำโพงอะแต่ว่ามามาดูแบบตอนจบครับ
ที่มันเป็นแบบนี้
มันมันถูกบีบรั้นครับ แบบว่ามันพยายามบิวอารมณ์ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบขนลุกทั้งคลิปจริงๆอ่าเรื่องการแข่งขันครับมิวสิกพูด อยากจะติดเซมบัสเตอร์อยากจะติด ambassador ของแบรนด์ต่างๆอะไรพวกนี้ โอ้โห อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งครับ ส่วนอันดับอันดับก็น่าจะพูดไปแล้วเมื่อกี้ ส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องบาดแผลพวกนี้ผมว่าน่าจะมาจากการซ้อม มันมีทั้งบาดแผลทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งจิตใจครับ ผมไม่อยากพูดถึงดราม่าโอตะเท่าไหร่ อยากรู้ว่าผมขอเรียกว่าเป็นตัวละครหนึ่งคน แทนหนึ่ง character ก็คือ ยี่สิบหก คนนี้ มีประเด็นที่ไม่เหมือนกันเลยนะ แทบไม่เหมือนกันเลยนะ โอ้โห แบบว่ารุ่นหนึ่งคือที่สุดแล้วอะผมว่า แต่ไม่รู้นะ ขอดูรุ่นสองก่อน รุ่นสองมาแบบเดือนหนึ่งอาจจะไม่ไม่รู้อะไรเท่าไหร่ ผมไปดูแน่นอนครับ ผมไปดูเรื่องนี้แน่นอน วันที่ สิบหก สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ ผมไม่ค่อยเห็นปันลุคนี้เท่าไหร่นะ แบบว่าเขาจะเป็นแบบออกแนวทะเลนเฮฮา ตลก พวกเนี้ยปันคือสลัด character นั้นออกไปหมดเลย คือผมไม่ค่อยดูบู๊เลยเท่าไหร่ไง ผมเลยไม่ค่อยได้รู้ครูแก้วร้องไห้ แคน ไข่มุก ผมคิดว่าไข่มุกอะโดนหนักสุดแล้วเว้ย น่าจะโดนหนักที่สุดใน บี เอ็น เค แล้วที่ผมดูมานะ มีเรื่องราวต่างๆที่เขา ถูกลุมด่าดราม่าแบบว่ามันอัดอั้น มันอัดอั้นที่อยากจะระบายออกมา นี่ครับสารคดีเรื่องนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมที่ระบายความรู้สึกต่างๆของ member ทุกคน ย้ำนะครับว่าทุกคน ผมอยากรู้ว่าการไกล่เกลี่ยของพี่เต๋ออะ ยี่สิบหก คนในไม่เกิน สอง ชั่วโมงอะ สารคดีไม่เกิน สอง ชั่วโมง เขาจะไกล่เกลี่ยไงให้มัน airtime เท่ากัน โอ้โห แค่คิดก็ อ่ะ แล้วก็สไตล์หนังครับ จะเป็นแนวนิ่ง เท่าที่ผมได้ดูเรื่องฟรีแลนซ์มาพวกเนี้ย มีคนบอกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบเรื่องฟรีแลนซ์ แต่ผมนะ ผม ผมไปได้เรื่อยๆ Mary is Happy สองเรื่องนี้ที่ผมดูนะ เรื่องอื่นผมไม่ค่อยดู นอกจากโฆษณาพวกเนี้ย การตั้งกล้องนิ่งๆ การ handheld dialogue การเล่าเรื่องพวกเนี้ย เขามีลายเส้น ลายเส้นเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เดี๋ยวขอ insert ภาพแล้วกัน เอาละครับ ก็เรื่องความพยายามก็จะเป็น เนื้อเพลง เนื้อเพลงต่างๆที่ บี เอ็น เค เคยร้องมา ไม่ว่าจะเป็น River Shonichi แล้วก็เพลงเก่าๆที่ผมจำไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าสองเพลงเนี้ยที่มันกินใจ เรื่องการพยายาม ครับผม แคน แคนเคยมี เคยมีดราม่าการพักงานหนึ่งเดือนจากรูปไปกับแฟนอะไรพวกนี้แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ครับ โอ้โห มันมีคำถามที่แบบแต่ละคนมันมันควรจะเจาะลึกเข้าไปอ่ะผมว่ามีดราม่าแน่นอนเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าในเรื่องนะหลังหนังจบอ่ะผมว่ามีการพูดถึงต่ออย่างแน่นอนครับ ก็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 โอ้โหผมพูดมาสิบเก้านาทีขอเล่าเรื่องการตัดต่อนิดนึงก็คือชอบการตัดต่อมากเลยแทบทุกคนแทบจะมีเวลาเท่ากันนะผมพูดถึงเต๋อ นวพลอันนี้ก็เป็นไอดอลคนหนึ่งที่ผมชอบมาก reaction นี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมมีแค่นี้ครับไปครับไปกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> ไปดูแน่นอนเดี๋ยวมารีวิวกันใหม่นะครับบ๊ายบาย